สำหรับใครที่ไปดูหนังเรื่องธี่หยดมาแล้ว เกิดอาการนอนไม่หลับ กลัวปอบ ผมขอแนะนำให้หาเหรียญของหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสี รุ่นปราบปอบมาแขวนคอนะครับ เรียกกำลังใจ เหรียญรุ่นนี้ถูกสร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จัดเป็นเหรียญเดียวในประเทศไทยเลย ที่ใช้ชื่อรุ่นว่าปราบปอบ ผมเองสะสมพระมานานหลายปี ยังไม่เคยเจอชื่อซ้ำกันเลยนะครับ ปกติเหรียญโน่นเหรียญนี่บางทีก็มีชื่อซ้ำกัน แต่รุ่นปราบปอบเนี่ย ขอยืนยันว่าที่ผ่านมายังเคยเห็นเพียงแค่เหรียญเดียวหลวงพ่อเดียวเท่านั้น ผมเองเช่ามาแล้วนะครับ ในราคา หนึ่งพันยี่สิบ บาท เรียกได้ว่าถ้าผมไม่เช่าเหรียญนี้ผมนอนไม่หลับแน่นอน เพราะว่าพยายามตามเก็บเหรียญของท่านมานานหลายปีแล้วครับ เพิ่งเก็บได้เป็นเหรียญแรกนี่แหละ เนื่องจากปอบเป็นวิญญาณร้ายประจำถิ่นของภาคอีสาน เกจิของภาคอีสานจึงมีความชำนาญในการปราบปอบนี้เป็นพิเศษนะครับ นอกจากท่านจะไล่ด้วยตัวท่านเองแล้ว ท่านยังสามารถสร้างเหรียญแล้วลงอาคมที่เหรียญ ทำให้ปอบไม่สามารถเข้ามากินเหยื่อได้ เรียกได้ว่าคนที่มีดวงเป็นลูกเวรของปอบ ที่ปอบสามารถที่จะหม่ำได้ง่ายๆเนี่ย หากมีเหรียญนี้ติดคอ ปอบก็ต้องเว้นท่านไว้ล่ะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปราบปอบเนี่ยมีบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยมนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยคือบล็อกนิยมเขาเรียกว่าบล็อกนั่งอาสนะ คำว่าอาสนะก็คือผ้ารองนั่ง เบาะรองนั่งของพระนั่นเอง ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมนี่ดวงเฮง เช่ามาก็เจอบล็อกนิยมเลย เป็นบล็อกนั่งอาสนะ ก็ถือได้ว่าเป็นดวงของผมก็แล้วกันนะครับ เอาละทุกท่าน ใครที่กลัวปอบ ใครที่เกรงปอบ เกรงว่าปอบจะมาหม่ำคนในบ้าน หาเก็บไว้สักเหรียญครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะทุกวันนี้หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสี ท่านคือเกจินัมเบอร์วันของจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างไม่ต้องสงสัยครับ เหรียญท่านนิยมกันมาก แย่งกันเก็บ ผมตามมาหลายปีนะ เพิ่งได้เพียงแค่เหรียญแรกเหรียญเดียวเท่านั้น ก็ขอบคุณพี่สมศักดิ์ที่ช่วยฟันธงให้ครับ ลำพังผมเองบอกได้เลยว่าดูไม่เป็นแน่นอน